อัปเดตล่าสุดนะครับกับการก่อตัวของพายุลูกใหม่จะกระทบไทยหรือไม่เรามาติดตามกันต่อนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านมาพบกับทรงพลลมฟ้ากันต่อครับ วันนี้วันที่สองตุลาคมครับหลายพื้นที่ท้องฟ้าน่าจะปลอดโปร่งเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าความชื้นหลายพื้นที่ครับโดนดูดจากหย่อมความกดอากาศต่ำในพื้นที่อ่าวเบงกอลนะครับซึ่งเขาก็มีโอกาสนะครับที่จะพัฒนาตัวเป็นพายุแล้วยิ่งดูดความชื้นออกจากไทยของเราแต่ลักษณะอากาศวันนี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะพามาดูแน่นอนครับแต่เรามาดูการก่อตัวของพายุลูกใหม่กันก่อนว่าเขาจะมีบทบาทสำคัญต่อลักษณะอากาศไทยอย่างไรนะครับ จาก เจ ที ดับเบิลยู ซี บอกว่าเส้นทางของพายุลูกนี้นะครับในวันที่สองตุลาคมก็ยังอยู่ในพื้นที่ทางด้านตะวันออกของประเทศฟิลิปปินส์โดยคาดว่านะครับเขาจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ประเทศฟิลิปปินส์ในวันพรุ่งนี้วันที่สามตุลาคมเวลาประมาณ เจ็ดโมงเช้าหลังจากนั้นในวันที่สามวันเดียวกันนะครับก็จะลงสู่พื้นที่ทะเลจีนใต้แล้วเคลื่อนตัวทางทิศตะวันตกอย่างต่อเนื่อง และในวันที่สี่จนถึงห้าตุลาคมก็จะประชิดบริเวณพื้นที่เกาะไหหลำซึ่งในวันที่สี่และห้าตุลาคมนี้สำคัญมากครับ เพราะว่าตัวของพายุเขาเกิดในช่วงเดือนตุลาคม ตามปกตินะครับในช่วงปีที่ผ่านมาเมื่อมีการก่อตัวของพายุในช่วงต้นเดือนตุลาคม พายุก็จะโดนมวลอากาศเย็นลงมาทำลายตัวของเขา ลองคิดภาพตามง่ายๆตัวของพายุเนี่ยก็คือเครื่องดูดฝุ่น ฝุ่นก็คือมรสุมมวลอากาศเย็น พายุติดตั้งอยู่ในพื้นที่ทะเลจีนใต้ มันก็จะดูดสิ่งรอบๆของมันไม่ว่าจะเป็นมรสุม มวลอากาศเย็น ซึ่งมันไปดูดสารพิษที่ทำลายตัวของมันคือมวลอากาศเย็นดังนั้นในวันที่ห้าตุลาคมตอนค่ำตัวของพายุก็จะอ่อนกำลังลงแล้วขึ้นฝั่งที่ประเทศจีนตอนใต้รอยต่อระหว่างเวียดนามกับจีนนะครับ และพายุลูกนี้จะเคลื่อนตัวและอ่อนกำลังลงเมื่อขึ้นฝั่งเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำอาจจะเคลื่อนตัวเข้ามาในพื้นที่ตอนบนของลาว ซึ่งผลกระทบเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อพื้นที่ภาคเหนือตอนบนบางส่วนครับในช่วงวันที่หกและเจ็ดตุลาคมก็คือมีโอกาสมีฝนตกมันสามารถที่จะดึงมวลอากาศเย็นลงมาปกคลุมด้วยในช่วงวันที่เจ็ดตุลาคม เราดูนะครับจากลมในวันที่เจ็ดตุลาคมนี่คือภาพในวันที่เจ็ดตุลาคมครับ สังเกตดีๆว่าในพื้นที่ทะเลจีนใต้ มีลมตะวันออกลงมาปกคลุมดูจากเส้นพันสิบสี่เส้นพันสิบสองนี่ก็คือมวลอากาศเย็นและอย่าลืมว่าตัวของพายุเปรียบเสมือนกับเครื่องดูดฝุ่น มันก็จะดูดมรสุมตะวันตกเฉียงใต้เข้ามาด้วย และมันก็จะเกิดการปะทะอากาศทันทีในช่วงวันที่ เจ็ด ตุลาคมจนถึง สิบ ตุลาคม ระหว่างมวลอากาศเย็นที่ลงมาพร้อมกับลมตะวันออกมาปะทะกับอากาศร้อนชื้นที่มาพร้อมกับลมตะวันตกเฉียงใต้ ดังนั้น เจ็ดถึงสิบ ตุลาคม สภาพอากาศไทยเราก็จะแปรปรวนหนักมากๆเลยครับ ก็คือมีทั้งฝนมีทั้งร้อนมีทั้งหนาว บางพื้นที่เนี่ยในอีสานบนไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สกลนครหนองคายบึงกาฬเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นอ่อนๆ แต่ก็อย่าลืมนะครับว่ามีโอกาสที่จะมีฝนตกเข้ามาด้วย ซึ่งสุขภาพสำคัญมากครับช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่สภาพอากาศแปรปรวนหนักมากๆ สรุปนะครับว่าตัวของพายุมันจะไม่กระทบไทยอย่างแน่นอน แต่มันจะสร้างฝนให้กับพื้นที่ภาคเหนือตอนบนได้บ้าง ในช่วงวันที่ หก ตุลาคมจนถึง เจ็ด ตุลาคมครับ ซึ่งผมนะครับจะอัปโหลดคลิปทุกวันเวลาประมาณบ่ายโมง ฝากทุกๆคนกดไลค์และกดติดตามให้ด้วย และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วย เพราะท่านจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อผมอัปโหลดเรื่องของสภาพอากาศนะครับ ซึ่งมาดูลักษณะอากาศโดยทั่วไปตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้กันต่อนะครับ จากแผนที่อากาศเราก็จะพบว่าปัจจัยสำคัญก็คือหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรง หรือตัวของพายุในพื้นที่ชายฝั่งประเทศอินเดีย ตัวของพายุลูกนี้แหละครับ เขาก็เป็นตัวการสำคัญที่จะเหนี่ยวนำมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ให้ไปเลี้ยงตัวของมัน เปรียบเสมือนให้ทุกคนเข้าใจแบบง่ายๆเลยครับ พายุในพื้นที่ชายฝั่งประเทศอินเดีย เขาเปรียบเสมือนกับเครื่องดูดฝุ่นเหมือนเดิมครับ เขาจะดูดสิ่งรอบๆตัวของเขา ซึ่งรอบๆตัวของเขาก็คือมรสุม เปรียบเสมือนกับเราปิดด่านกัมพูชาเนี่ย เมื่อไทยไม่ส่งสินค้าไปกัมพูชานะครับ กัมพูชาก็ไม่มีการใช้สินค้าไทย ก็เหมือนกับตัวของพายุนั่นแหละครับ ก็คือพายุไม่มีการนำมรสุมเข้ามาในไทย แต่ตัวของพายุกลับดูดมรสุมไปเลี้ยงตัวของมันเอง เหมือนกับไทยเลี้ยงตัวเองโดยที่ไม่เลี้ยงกัมพูชาประมาณนั้นครับ ทำให้ไทยเราเมื่อไม่มีมรสุมแล้ว การเกิดฝนมันก็จะต่ำลงในวันที่สองและสามตุลาคมครับ แต่อย่าลืมว่าไทยเรายังมีลมฝ่ายตะวันออกในระดับบน นี่ก็คือลมบนครับ ซึ่งมันจะต่างกับลมล่าง จะเห็นได้ว่าลมฝ่ายตะวันออกปกคลุมตามลูกศร ซึ่งเปรียบเสมือนให้เข้าใจแบบง่ายๆเลยครับ กัมพูชาถึงแม้จะไม่ได้รับสินค้าจากไทย แต่ยังคงได้รับสินค้าและบริการจากจีนอยู่ ซึ่งเมื่อเราเปรียบเทียบกับอากาศ ไทยเราก็ยังคงได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายตะวันออกอยู่ ดังนั้นการเกิดฝนมันก็เกิดจากลมฝ่ายตะวันออกที่นำความชื้นจากพื้นที่ทะเลจีนใต้และอ่าวไทยเข้ามานั่นเองครับ ดังนั้นครับปัจจัยอากาศในวันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้ก็มาจากลมฝ่ายตะวันออกเป็นส่วนใหญ่ครับ ซึ่งมาดูลักษณะอากาศในแต่ละพื้นที่นะครับว่าเป็นอย่างไรตั้งแต่ สอง ตุลาคมจนถึง สาม ตุลาคมครับ สำหรับพื้นที่ภาคเหนือนะครับในวันนี้พื้นที่ภาคเหนือก็จะมีโอกาสมีฝนตกประมาณ สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางส่วนพื้นที่ภาคกลางนะครับก็มีฝนตกได้ด้วยเหมือนกันประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์จังหวัดอุทัยธานีรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลในช่วงวันที่สองและสามตุลาคมครับ เนื่องจากพื้นที่ภาคเหนือกับพื้นที่ภาคกลางยังคงได้รับอิทธิพลจากลมฝ่ายใต้อ่อนๆนำฝนขึ้นไปบวกกับลมฝ่ายตะวันออกปกคลุม ส่วนพื้นที่อีสานนะครับ ในวันนี้ก็จะมีฝนตกประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็จะตกในจังหวัดนครราชสีมาบุรีรัมย์ชัยภูมิ รวมถึงจังหวัดขอนแก่นจังหวัดศรีสะเกษจังหวัดสุรินทร์จังหวัดสกลนครจังหวัดบึงกาฬและจังหวัดหนองคายครับ ส่วนภาคตะวันออกมีฝนตกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีระยองจันทบุรีและตราดครับ ส่วนพื้นที่ภาคใต้ในช่วงนี้การเกิดฝนก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์กระจายตัวนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็จะตกในจังหวัดเพชรบุรีชุมพรภูเก็ตกระบี่นครศรีสุราษฎร์พัทลุงตรังสตูลและสงขลาครับ ดังนั้นครับในช่วงตั้งแต่วันนี้จนถึงวันพรุ่งนี้การเกิดฝนไทยเรายังมีอยู่นะครับไม่ได้ไปไหนมันก็มีมาจากลมฝ่ายตะวันออกที่ปกคลุมนั่นเองครับซึ่งภาคใต้เนี่ยก็จะได้รับอิทธิพลค่อนข้างมากเนื่องจากอยู่ติดกับทะเล สรุปนะครับว่าไทยเราฝนจะกลับมาในวันที่ หกถึงสิบ ตุลาคมครับ แล้วหลายคนสอบถามกับผมต่อนะครับว่าตัวของมวลอากาศเย็นเขาจะเริ่มมาเมื่อไหร่มันเป็นคำถามที่หลายคนสอบถามผมมาตลอดเลยครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนของความกดอากาศกันบ้าง โดยในช่วง หก ตุลาคมนะครับตัวของมวลอากาศเย็นก็เริ่มแผ่ลงมาปกคลุมอ่อนๆในพื้นที่ประเทศไทยตอนบนแต่ยังอยู่ในเกณฑ์ที่อ่อนมากๆครับเนื่องจากตัวของพายุเริ่มดึงมวลอากาศเย็นลงมาแต่ยังเห็นไม่ชัดเจนนะครับ ซึ่งมวลอากาศเย็นเนี่ยเขาจะลงมาปกคลุมไทยเราในช่วงวันที่ สิบสี่ ตุลาคมครับ ดูจากเส้นความกดอากาศในพื้นที่ประเทศจีนตอนใต้นี่ก็คือมวลอากาศเย็นเส้นพันยี่สิบสี่เส้นพันยี่สิบสองเส้นพันยี่สิบลงมาในพื้นที่ประเทศเวียดนามนั่นเป็นสัญญาณว่ากลางเดือนตุลาคมนี้ ตัวของมวลอากาศเย็นก็จะแผ่ลงมาปกคลุมไทยเรานั่นเองครับ ดังนั้นครับมวลอากาศเย็นจะมาแน่นอนในวันที่ สิบสี่ ตุลาคมครับแต่ระหว่างกว่าจะถึง สิบสี่ นั้นเลยครับเราก็ต้องเตรียมตัวที่จะรับมือในส่วนของในส่วนของสภาพอากาศที่มันแปรปรวนหนักมากๆเลยครับสวัสดีครับ